การเลี้ยงหอยเชอรี่ในท่อปูนซีเมนต์หอยบ้านเฮาต่อไปนี่ที่รังสิเลี้ยงได้คือกันอยู่ตัวนี้
เลี้ยงได้ครับหอยอาจจะอยู่ประมาณสัก5 มื้อเนี่ย
เอาสิพาพี่น้องมาเบิ่งการเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับในท่อปูนซีเมนต์นะครับ พี่น้องเห็นไหมครับนี่ครับนี่ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เนาะของเกษตรกรบ้านเฮานะครับ ซึ่งหอยเชอรี่นี่ก็ถ้าพี่น้องทั่วไปกับมองเป็นศัตรูเขาเนาะกินเขากินหยังในนาเฮานะครับ แทนที่เฮาสิทำร้ายมันทิ่มนี่แหละครับ ขายบ่บาทบ่ไหวเด้อพี่น้องนะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับวิธีการเลี้ยงแบบคร่าวๆอาจสิบ่ละเอียดเนาะมื้อนี้พอดีมีโอกาสได้มาเห็นอยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันความอลังการของการเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ
เอาง่ายๆว่าขอให้มีน้ำขัง
ครับ
แล้วก็แต่ว่านี่สิเปลี่ยนท่าน้ำซุมื้อ ผลงานก็ต้องตามคู่ปูนเพิ่นคู่ปูนเพิ่นมาเป็น
โอ้ ครับ
ลูกค้า
ผู้ลูกค้าผู้บริโภคโดยตรง
ว้าว
อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก
ที่เห็นก็คือพวกของเหลือจากเกษตรทั้งเหนือไปกล้วยไปหยังเท่าซับมันกินได้เลย
โอ้ มันเลี้ยงได้จั่งซี้พร้อมเนาะ
ครับ แต่ว่าสิเปลี่ยนท่าน้ำทุกมื้อแน่
ครับผม หอยเชอรี่ติ
เชอรี่ครับผม
ถ้าบอกหอยปังบ้านเฮาคือสิหายากอยู่เนาะ
มันถือหอยเชอรี่กินแล้วกลืนกลายพันธุ์ไปแล้วเพราะมันอยู่ในตระกูลเดียวกันพอมันผสมพันธุ์กันปุ๊บมันสู่เชอรี่บ่ได้
มันกลายพันธุ์ไปแล้ว ครับ
ไปในหอยปังนี่เลี้ยงประมาณ45มื้อหอยเชอรี่เนี่ย30มื้อมันสิเลี้ยวรอบกว่ากันแต่สิทางคู่ปูนมาพวกนี้จักหน่อยนะ
<laughs> อีกสักหน่อยไม่ทันแล้วผลิตไม่ทัน
อันนี้เก็บไปขายบ่ขายจั่งใดรึไปกินเนี่ย
ค่ะเก็บไปหนึ่งค่ะ เอา
หึ
ไปนึ่งกินค่ะ
อ๋อเคยเห็นแต่ตำใส่ตำบักหุ่งเนาะ
ค่ะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกระแซบค่ะ
โอ้
มีลูกกำลังพ่อกินค่ะ
อยู่บ่อปูนสิก็มีให้กระช่างก็มีคือกัน
โอ้ มันคือบ่ซ้ำกัน
ก็ 20 บาทครับ
มันคือใหญ่บ่ซ้ำกัน
มันเป็นเพราะว่ามันรุ่นลูกรุ่นแม่แล้ว
โอ้มันเกิดในนี่พร้อมบ่
ใช่ มันเกิดเรื่องนี้พ่อมันนี่เทิง20 บาทแล้วน้ำคัดเลือกตัวหนึ่งตัวนึงกำลังแบบนั้นกำลังพอดี
อันนี้เอาไปกินได้เลยเอ็นบ่จัน
นี่นะนี่ครับต้องแช่ไหม
เลือกไปเลี้ยง ก็ เอา ไม่แช่ก็ได้แช่ก็กินไม่ต้องแช่ก็ได้ค่ะ
คือขันบอแซ่กับ
อร่อยกรอบ
สมมติล่างให้สามน้ำเนี่ยแต่แซ่ทิ้งไว้30 นาทีในต้มกินได้เลยแต่ของผู้ปุ่นนี่เพิ่นอาจจะแซ่จะขึ้นนึง
ครับ
ค่ะ
กำลังพอดี
หลังๆมาไม่แช่แล้วอะ
เลย
<laughs> กินเลย ไม่ทัน
กิโลจักบาท20 บาท
20 บาท
โอ้แนะนำเจหมวยมาซื้อนี่นะนี่
ร้อยเอ็ดพูนะ
เพิ่นนั่นขายร้านตำบักหุ่งแม่นบักหอยบ่พอจักเที่ย
อยู่ กุมภาวะเขาจะก็บอกอยู่ว่าต้มไปส่งแหนมบ่ไหวเฮ็ดบ่ทัน
บักหอยเนี่ยขาดขนาดเลยยามตำบักหุ่งนี่บ่พอเลยเจหมวยมาเอาเด้อนี่อยู่นี่อยู่หนองแสง
บ่เราต้มบ่ทันส่งบ่ทัน
นี่นะครับ การเลี้ยงบักหอย
เจ้าของประกาศโฆษณาขายบ่ทัน ขายบ่ทัน
เออ
เก็บขายบ่ทัน
โอ้นวัตกรรมใหม่ครับคุณผู้ชมครับ การเลี้ยงหอยเชอรี่ในท่อปูนซีเมนต์
พี่เอก
โอ้สุดยอดสุดยอด
พี่เอกขึ้นมาค่ะ
อืม นี่ครับ
เอา 4 โลเอาทุกคนลงอุ่มมันไม่ลง
โอ้โห
มันหลุดออกมาเอง
มันกำลังติดสั่งขายครับ โอ้
เห็นที่ญี่ปุ่นนะเขาใส่เป็นขายเซเว่นนะ
หอยย่างค่ะหอยเผาหอยย่าง
มาเหมือนจะเป็นหิ้ว
ก็แสดงว่าหอยบ้านเฮาต่อไปนี่ที่รังสีเลี้ยงได้คือกันอยู่ตัวนี้
เลี้ยงได้ครับหอยขมก็เลี้ยงได้แต่ธรรมชาติของหอยครับต้องเรียนรู้นะมันอยู่แบบไหนนะครับ
ครับ
หอยขมก็อยู่แบบนึง
อืม
แต่ว่าช่างเลยนะ
อืม
ถ้าเป็นหอยปังมันก็จะคล้ายๆกันนี่แหละแต่ว่าหอยปังมันจะสำอ่อยกว่าในจังน้อย
โอ้โอ้หอยปังนี่ซ้ำบ่อย
แม่นครับ
โอ้
โอ้ยลงจากนี่เครื่องกัน
เอานี่ตาสั่งคือเท่แท้
เขาก็ใส่กันแบบนี้แล้วพวกมึง
โอ้ นี่
อันนี้
ตาสั่งคือเท่
5 โลปุ่น
โอเค
5 โลครึ่งตีละ5 โลแล้วกันนะ
5 โลครึ่งแขกไอ้ลูกค้าประจำ
แม่นครับ
ค่าประจำค่ะ5 โล500
ใช่ค่ะ
โอนแล้วมั้งโอนก็ได้
กับตำสั่วของนี้นี่เนาะ
นี่ เอาลองกับน้อง
นี่นะครับ
เอายังให้มันกินจ้ะ
เนี่ยถามมันเก่าอีกแล้วกระเบื้องที่ละนี่มีห้ำมีหัวอาหารมีต้นกล้วยนี่เนี่ยว่านี่
มาที่หลังเนาะ
ผู้ใดมาก็ติดตอบแต่คำถามเดียวไว้
นี่แหละเป็นยังค่อยบ่ค่อยบ่ออกไป
ติดเพิ่มต่อไปเลย
เอา
เมื่อหนึ่งขันมาสามชุดนี่บ่ได้หยังเลย
เอาสู้ว่าเอาแม่มันบ่มาหรือว่าเอาลูกมันครับ
เริ่มต้นเอาแม่มันดีกว่าเขาส่งให้ซื้อไปพี่ซื้อไปเลี้ยงนะคันแม่นบ่เฮ็ดบ่เรียบร้อยมาแล้วปุ๊บนี่ซื้อแม่ไปเลย
อืมอืมอืม ครับ
ใส่บ่อละโลบ่อละโลบ่อละโลก่อน
อืม บ่อละโลโอ
แม่นเบื้องต้นส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวมันสิแพงมันเองประมาณสักผ่านไป2
้ ครับ
เดือนค่อยเริ่มขาย
อื มครับ ครับ
ถามว่ามันยังก็มีหัวน้อยหัวใหญ่นี่มันอาจสิขึ้นมาไข่จังซี่ล่ะ
อืม อืมอืม
ไข่เสร็จแล้วปุ๊บไข่มันสิเหี่ยลงไปแม่นมันก็สิมีรุ่นน้อยๆมา
อ๋อนี่ ครับ
นี่ อันนี้อาจจะอยู่ประมาณสัก5
อืมอืม
มื้อเนี่ย5 มื้อส่ำนี้
อืม ครับ
มันก็สิมีรุ่นใหญ่แน่อันนี้คือบางชุดเขาสิเก็บจาก
เออ ครับ
ในสาน่ะขึ้นมานี่
โอ
เมื่อ้ในสาก็ได้ว่า
โอ้โอ้โอ้ในสระนี่คือ
ใบปลาข้าวใบหยังปุ๊บให้ถิ่มลงเลย
อืม
มันกินไปกินมาใบนี่ปลาเขามาส้นมาอยู่มากินน้ำกัน
ครับ
คล้ายๆกับว่าหอยมันซอยย่อยระดับหนึ่งละปลามาต่อกินได้
อ
ใบมะพร้าวพวกนี้ครับ
ืมอืม
แต่ก่อนนี่เลี้ยงปลาเข็งเป็นหลักคู่มือนี่ปลามันออกลูกมันแล่นจากท่อนี่ไปมันไปไงในกระชัง
ห่วย มีหลายหม่องหลายอย่างตัวนี้
หลายอย่างเพราะมันเขามีน้ำแล้วให้ได้ทุกอย่างเลย
โอ
สำคัญคือมีน้ำแล้วมันสั่งเงินจากน้ำนะตอนนี้
้ ครับ
ลูกปลาก็จะมาซื้อตัวละบาทเป็นปลานิ่นนะพี่
อืม
โอ้ข่อยสิมาซื้อพี่ละสนะ หัวเจ้าแต่เตือนให้เราอัดคลิปเจ้าเตรียมรับลูกค้าเลย
นี่เราขึ้นยากแล้วไป
โอ้นี่หอย
อันนี้คือหมองไหนเป็นช่องว่างปุ๊บพ่อกับสิหอยมาขังเป็นพ่อพันถิ่มไว้
ครับ
เหมือนมันเสียเปล่าอ่ะนะ
ครับ
พูดเรื่องผมหังแต่หอยขมเด้มันหอยเชอรี่มันเข้าไปหาหอยขมหอยขมก็เริ่มต้องถอยออกแล้วเริ่มรับแนวแล้ว
อืม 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 ครับ โอ
สู่เชอรี่ว่าได้
้
ข้างในนี่แมนหมดเลยครับนั่น
อันนี้ก็แมน
อันนี้ก็แม่นครับ
นี่ก็โอ้
อันนี้เป็นลูกปลาที่มันเข้ามาใหญ่มันออกบ่ได้
ครับ
มันเข้ามาตอนตัวน้อยๆมันเฮาเอาอาหารล่อมันไว้ล่อมันไว้ใหญ่เข้าใหญ่เข้ามันก็ออกบ่ได้แล้วเต็มแม่นหมดเลยครับนั่น
อืม ชื่ออะไรครับ
น้องน้ำแต่น้องฟ้า
น้องน้ำกับน้องฟ้า
เคยรับไป
เออ
อ๋ออายุเท่าไหร่ละ
โทรศัพท์ใหม่เหรอ
หนูอายุเท่าไหร่คะ
ครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
น้องอายุ
เลยไปกลับมาสวน
3 ขวบหนูอายุ
ผมก็เลย
2 ขวบ
ฮะ
เอ้า
หนูอายุเท่าไหร่นะ
น้องทำไมอายุเยอะกว่าพี่
ผมเกิดที่นี่เลยพ่อกับแม่มา
หนูอายุกี่ขวบเร็วๆดีๆ
<laughs> อ้าว
กี่ขวบ
2 ขวบ
2 ขวบได้ไงน้อง3
<laughs>
กี่ขวบตอบนะคุณน้าใหม่
อืม
น้องอายุ3 ขวบหนูอายุ5 ขวบ
ครับขอบคุณมากครับ นี่เลยครับนี่ไรนาสวนผสม คุณพ่อวิชัย ศรีกงพานนะครับบ้านทับกุง
ไหนไหนจ้ะ
อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานี นี่เลย
บ๊ายบายเร็ว